ตีกันอยู่เทิงบ่ได้เด้อ
ซื้อลูกชิ้นหน่อยครับ เจอกันอีกแล้ว โห ลูกค้าเยอะ คิวยาวบ่
ได้เลย เอาลูกชิ้นหวา ลูกชิ้นหวา
อ่ะ น้องทำก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่เลือก
โอเค
ท่าทางคิวจะยาว
ก็เຮົາວ່າຖ້ວຍນີ້ໜ້າຈະໄດ້ຫຼາຍກວ່າໝູ່ ເພາະວ່າຖ້ວຍນີ້ຕ້ອງຄິວນີ້ແຫຼະ.
โอ้
ໄດ້ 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 ດຽວເຮົາຊິທຳທ່າໃໝ່ໆໄວ້ເດີ.
ทำไมเขาซื้อหลายขนาดนั้น
ເຂົາເຈົ້າກິນຢູ່ເທິງຫຼາຍຄົນ.
โอ้โห หลายคน อ๋อ นึกว่าคนเดียวหมดนั่น โอ้โห
คนดຽວໝົດນີ້ແມ່ຄ້າໜ້າຈະບໍ່ເຫັນໜ້າອີກເດືອນໜຶ່ງ.
โอ้โห
ຕົງນີ້ຕ້ອງໜ້າຈະເບື່ອ.
โอ้โห
ໃช่จ้า ໂອເຄ ຕົວສີ່ຫ້າໄມ້ນີ້ຈະຫຼາຍເດີ.
โอ้ สี่ห้าถุงเลยอะ แสดงว่าอร่อยมากแน่นอนเลย โอ้โห ดู
Thank you.
อันนี้เขาเรียกรับหิ้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ทำไมเยอะขนาดนั้น โอ้โห นี่ครับ มาเจอแม่ค้าขายลูกชิ้นอีกแล้ว วันอาทิตย์อะไรนี่ปิด ไม่ได้ขาย มิน่าล่ะมาไม่เจอ
ເພາະວ່າຕອນແລກວ່າຊິມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າຝົນມັນຕົກ.
อ๋อ เสาร์อาทิตย์ปิดธนาคารไม่ขาย
ໂດຍ.
พอดีพาเพื่อนจากไทยมา 10 คนน่ะ
อ๋อ
เดือน ไม่ได้กิน พาเพื่อนจากไทยมา 10 คนจะมากินลูกชิ้น อ๋อ นี่ตำส้ม ตำบักหุ่งใช่ปะ เดี๋ยวไปดู นี่ครับ ตำบักหุ่ง แม่ค้าขายลูกชิ้น อารมณ์แบบประมาณว่า ตำบ่ทัน <laughs> ขายดีเกิน นี่น้องขายอยู่หน้าบริเวณไอ้หน้าธนาคารอะไรต่างประเทศสักอย่าง ขายดีมากอะ พนักงานแบบต่อคิวซื้อครับ ทำกันไม่ทันจริงๆ นะ ครั้งที่แล้วถ่ายแค่ลูกชิ้นทอดไปคนดูเป็นหมื่นเลย
ມັນມີຄົນເບິ່ງຫຼາຍໄປ.
โอ้ เป็นหมื่นเลย เบิ่งเจ้าอะ ขนาดยังไม่ได้ตำส้มนะเนี่ย ถ้าตำส้มนี่ โอ้โห คนดูจะขนาดไหน อันนี้ตำหยัง
อันนี้ตำหมี่ขาว
ตำหมี่ขาว
ໂດຍ. ສາມລູກ.
โอ้โห ดู ดู ดูครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือมะเขือใช่ไหม มะเขือ นี่ มะเขือเทศ โอ้โห
ມະເຂືອແມ່ຂ້ອຍເມົາສອງມື້ຕິດແລ້ວ ມະເຂືອ. ເພິ່ນກໍໄປໂພສລົງເຟສແລ້ວ ເພິ່ນຊິເຊົາກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເຂົ້າພັນສາວ່າຊັ້ນ ເບິ່ງວ່າອັນວາຍກຳລັງເປັນ ເຂົາວ່າບໍ່ຊົງແລ້ວຕິ ເຂົາວ່າ.
แม่ค้าเสียงเพราะมากเลย
เสียงเพราะแล้วก็สวยด้วย
โอ้ อันนี้แน่นอน ส่งเข้าประกวดได้เลย
ປະກວດອີ່ຫຍັງ?
แม่ค้าหน้าตาดี แม่ค้าสวย
ມີຕຳແໜ່ງອີ່ຫຍັງເຫຼືອ?
ต้องมีตำแหน่งด้วย โอ้ นี่เขาเรียกปลาร้า แต่ที่นี่เรียกว่าอะไรนะ
ปลาแดก
ปลาแดก นี่
โอเค
นี่โอเคแล้ว นี่ครับ เขามีแม่ค้าขายข้าวห่อไข่ ข้าวไข่ห่อข้าวแล้ว ต้องมาเจอแม่ค้าส้มตำบ้าง
ສູ້ເຮົາບໍ່ໄດ້.
เอ้ย เคยดูไหม เคยดูใช่ไหม
ກໍເຄີຍເບິ່ງ.
แม่ค้าขายข้าวห่อไข่สีหอม
ສູ້ແມ່ຄ້າຈີ່ກ້ວຍຂ້ອຍ.
โอ้ย แม่ค้ากล้วย <laughs> อันนี้ช้างเผือกจริงๆ นะ ผมเดินผ่านไปสวนอนุวงศ์แล้วเจอน้องเขา แล้วก็แวะซื้อลูกชิ้นครั้งที่แล้วครับ ถ่ายไปลูกชิ้นไปดู ขนาดแค่ถ่ายลูกชิ้นนะ ครั้งนี้ถ่ายแบบตำบักหุ่งนี่จะ คนดูจะขนาดไหน นี่ตำหมี่ขาวนะครับ เขาก็ต้องลวกหมี่ขาวอะไรก่อนนะ นี่ เนี่ยดูดิ รถคันเดียวนี่ขายทุกอย่างเลย ดูนะ มีน้ำ มีลูกชิ้น <laughs> แล้วก็มีตำด้วยนะ รถคันเดียวนี่อยู่เลยครับ นี่
ใจเย็นๆ ลูกค้า
ใจเย็นๆ
ເອົາຂຶ້ນຕຶກຫວາ?
โอ้โห ขายดีมากอ่ะ แบบเขาสั่งทีนึงสองสามอย่างกันนะ
ຕ້ອງເອົາເບີເຮົາໄວ້ບໍ່ ພໍແລ້ວ ແລ້ວດຽວເຮົາໂທ ແລ້ວເຮົາ
โอ้ ต้องโทรกันเลยนะ
ແຕ່ອີກຄົກດຽວຄົກນີ້ແຫຼະ ບໍ່ ເພາະວ່າຂັ້ນຕ່ຳສາມຄົກທີ່ເອື້ອຍສັ່ງກໍໜ້າຈະໂດນຢູ່ ຕຳຕົວຂອງເອື້ອຍຫັ້ນນະ.
โอ้โห คือคิวยาวครับ เหมือนที่เห็นต้นคลิปแหละครับ ว่าแบบขนาดลูกชิ้นนะยังแบบห้าหกถ้วยอ่ะ ห้าหกออเดอร์ แล้วนี่คือแบบตำอีกนะ ขายดีมากจริงๆ ครับ นี่ครับ พนักงานธนาคารนะ ก็ตรงนี้ก็มีสองสามธนาคารเลยทีเดียวครับ น้องก็เลยขายดีมากนะ
ໄປ 5 ໂມງ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ ຍັງບໍ່ໄປຢູ່ ຍັງໄປຖາມໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍຈື່ໜ້າລະ
แม่ค้านี่คล้ายๆ แบบหลิวอี้เฟยเลยนะ ดาราจีนนะ คล้ายๆ ดาราจีน หลิวอี้เฟย สวยจริงๆ
ມັນປານນັ້ນຫວາ ກໍຄືວ່າເຂົາຊອບຂາຍລູກຊີ້ນໄດ້ເປັນດາລາລະ.
เออ แม่ค้าเขินเลย
ເປັນໄດ້ບໍ່ລະ?
โอ้โห น่ากินมาก
เสียแต่ครกแตกเด้อ
เออ อันเนี้ยแสดงว่าอร่อยจริง แสดงตำ
มันแซ่บ
เออ แสดงว่าตำบ่อยจนไม่ได้หยุดพัก ครกเลยแตกเลย
แต่เขามียังซี่
ต้องอร่อยจริงถึงจะขนาดนี้ได้นะครับ เป็นหนึ่งแลนด์มาร์กเนี่ย เดี๋ยวคนไทยมาเที่ยวเวียงจันทน์ก็แวะมากินส้มตำกับลูกชิ้นทอดร้านนี้นะ
นี่
ครับ ต้องเพิ่มปลาแดกลงไป
แค่ละหน่อยอ่ะ โอเค
รสชาติคนลาวแท้ครับ เน้นปลาแดก
มันนัว
เน้นแป้งนัว นี่คือของแท้เลย ไปกินที่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย เออ ไปกินที่วังเวียงเขาตักให้ทั้งสองทัพพี
จะให้เอาเบอร์เขาไว้เลย 987
987
แม่น 99663
นี่ครกเท่าใดครับ
25,000
25,000 โอ้โห 50 บาทนี่ล้น อิ่ม
50 บาท
โอ้
ถ้าคิดเป็นเงินลาวนี่ก็แบบ โอ้ ดาราช่อง 7 นะ
ดาราช่อง 7 แม่ค้าตลกอ่ะ วันแรกที่มาถ่ายไม่เห็นตลกแบบนี้เลย เขินอยู่
อ๋อ บ่มักออกกล้อง
อ๋อ
รู้สึกมันเป็นตาอาย ขี้อายได้ที่บอก
ขี้อาย